เออคอยจะไปตามอยู่
เอ้ย มาเฮ็ดหยังกันหลายแถวมือนี่
อยู่บ้านน้องฮะ
น้องฮะบ่
ฮะ
เออ
โอ้ยดูคักได้อุ้ยอุ้ยเด็กแต่ละคน
น้องฮะบ่ แล้วซื้อ
โอ้ยมาเฮ็ดหยังกันอู้ฟังพี่ก็มีอุ้ยมาโพดหลายโพดอุ้ยอาจารย์ใหญ่โอ้ยสวัสดีครับโอ้ย
ดีใจอะไร
ฮะ
เรียกออกดีใจอะไร
เออน่ะเขาบอกเข็นเข็น
บอกคนบอกคน
น่ะ
โอ้ยเจ้าเจ้าได้ยินเขาจบเลยเลยบอกบอกคน
บอกว่า
บอกว่าเจ้าได้ยินเสียงเขาจบไปที่เลยเลยบอกอี
บอกว่า
เออ
ล็อกไว้เลยเนาะเขาล็อกตัวนี้เลย
เออเขาลอกไปแล้วเขาลอกไปมันออกเลยเออ
บอกล็อกตัวนี้เลยเก้าห้าแปดห้าเก้าห้าแปดห้าให้ล็อกตัวนี้
อ่า อ่า เออเขาว่าเขาต้องมันออกเลยนี่
แม่ เออ
แต่เจ้าเจ้าฟังเราก็ก็ว่าให้ให้เจ้าไปซื้อเลยเจ้าบ่ต้องสาคนนั้น
น่ะมาต้องถาคนอื่น
บอกเลย บ่ต้องสาคนนั้น
มาอีหลีมาตรงๆอ่ะ
ลุงต้อย ลุงต้อยสวัสดีครับ
มีหลายคนเลยเนี่ยเอามานี่
เพิ่นมาจากไหนเข้ามาหลายแท้มาที่นี่
โอ้ยเจ๊เลย
นัดเขาจังไดวะ
มันยักนักจังไหนยักเก้าห้าว่ะ
นัดกันจังไดคึกคืนเนี่ยโอ้ยนั่นน่ะ
ฮะ คือขึ้นเนี่ย
โอ้ยมาหลายครับ
เก้าห้าเนี่ยเป็นเหตุบ่
เก้าหาประเทศ
เก้าห้าเป็นเหตุเนาะ
เก้าห้าเป็นเหตุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมผมผมต้องผมต้องหาหลายคนไหนแต่ผมมีคนไหนรับสายผม
บ่
เพราะผม
โทรหาบ่มีคนรับสายเลยบ่พ่อ
มีคนรับสาย
พากันเฮ็ดหยังอยู่สิบ่
เอ่อรับรับสายรับสายแต่คนนี้คนเดียว
แอดประวัติรับสายผู้เดียว
เนี่ย
บุญธรรมก็บ่รับเจตังก็บ่รับพี่น้อง
โอ้บ่รับสาย
ผมมีผู้ใดรับสายเลย
บ่โทรหาของพ้องเนาะ
โทรไปแล้ว
บ่
บ่ไปรับสายเนาะ
โอ้จังได๋เนี่ย
มันไปยุ่งกับไปไปไปยุ่งกับอาจารย์แซมอยู่
ไปยุงกับจันแซมอยู่
อืม
ยุงกันอยู่
คนทุนคนทุนที่มีกันคืออยู่จำกับอาจารย์แซมกัน
อ่า
อ่า
เขาว่าสิมาหาพ่ออยู่จะมามื้อนี้ล่ะ
เห็น เห็นบอกว่า
อ่า
ฝันแล้วได้แล้ว
อ่า
ฟังแล้วได้แล้ว
ก็เลยรีบ
รีบมาเลย
พากันมาหมดเลย บอกว่าได้แล้ว
นับ
เด็ด
แต่ว่าแต่
เบิ่ง
แน่ๆก็เลยพากันมาเลยนี่
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้มันจะออกบูนี่มันนั่งผล
แน่
อ่างวดนี้ดังโพด
เป็นจังไดพ่อ
ไอ้นี่มันตั้งนั่งแต่ต้นก่อนเนี่ย
อ่าหลังจากไหนฟันจังได
ไปว่าแต่ผมมันน่ะ
ไอ้ต้อยฟันจังได
ผมพันมาที่นี่ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอมีสุขภาพได้งวดนี้อ่าอ่าผมพันมาพอผมกับพุ่มหน้าคนเก่ามา
ครับ
มามาเพิ่นมาให้มีเห็นแม่บ้านผม
อ่า
แม่บ้านผม ผมบอกโจบอกไปซื้อเท้าไปซื้อเลขให้คนให้เจ้าหาแปดเก้าเก้าสองตัวเส้นเดโจตรงเตตัวไม่
อ่า
กับแม่บ้านกับบ้านได้ซื้อกัน
พอได้อยู่บนล่าง
ผมผมมันเส้นเขาในห้าสิบบาท
อ่า
อันอันหาเก้าได้ห้าสิบเนาะ
ค่ะ
อ่า
ที่นี่อันหกหานะก็ซื้อก็ก็แนวเวลาผมมันแล้วว่าผมผันน่ะ
ครับ
มันเป็นละเก้ามันจากเป็นละหกก็เลยว่าก็เลยสิกันไปถึงพอดี
อ่า ก็เลยก็เลยคิดกันไว้ก็เอาเอาหกกับหกด้วยเนาะ
อืม
ก็เก้าห้า
เออเก้าห้าเก้าห้าแม่นเลยไม่ได้กลับเลย
หกห้าได้น้ำ ไม่ได้กลับเลย
ไม่ได้กลับ
ได้หาสิบบาทว่าสั่น
ใน ได้รวมแล้วได้เจ็ดสิบห้าบาท
ว้า นึกว่าได้ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทมือนี่ยี่สิบบาทหักให้หมู่เฮา
เพิ่นเอิ้นว่าใส่ปัญญาซื้อเอาเด้บ่ได้เอาเงิน
อ่า
เออ
ซื้อเด้นี่ใช้ปัญญาซื้อเด้นี่
ก็ ก็ก็พอก็พอแล้วว่าก็พอแล้วว่ามึงบ่มีเงินมึงใส่เป็นงานเดียว
อ่าใส่ปัญญาซื้อเอา
เออ ใส่ใส่หัวใส่หัวเนี่ยปัญญาเนี่ยเนาะ
อืม
อะ
อ่ะเรา
ฝันแล้วงวดนี้เป็นยังไง
เออ ก็เพิ่นเพิ่นฝันว่าผมฝันจังซี่จังซี่นะครับเพิ่นนางมาเพิ่นให้แม่แม่ผมแล้วผมก็เพิ่นก็เลยว่ากูเอาเหล็กมามึงก็แต่ต้นงวกูมาไว้เพิ่นมาเออคนกูบ่มาไว้กูก็ยันมันดังไป
ค่ะ
อ่า
บางทีนะ
อ่า
เด็กมันมันบอกตัวเดียวเลยแต่เด็กทำตัว
เลขอะไรครับ
บอกตัวเดียว
ให้ให้ FC ให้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 
ผมลุงต้อย
FC ให้ FC ตัดเลย
อืม
เพราะว่าเด็กผมมันไม่ค่อยเข้าสามตัวนะส่วนมากนะเข้าสามตัวยาก
ครับ มีแต่สองตัว มีรอบนี้สามตัวครั้งแรก
อืมสามเข้าสามตัวยาก
งวดนี้แหละใจเขา
ค่ะ
งวนงวนในโมโหแต่มันเข้าประตูบุบุ
อ่า
จักสิเขาบ่เขาวะติ
อ่า
อืม
แต่ปกติลุงต้อยจะมีแค่สองตัวสอง
ค่ะ
อืม
ตัวให้แต่
อืม
งวดนี้ให้สามตัวพร้อม
มีรอบนี้บอกสามตัวเลยว่ะสัน
เรามาบอกสามตัว
มีปากกาแล้วเตแล้วไป
ค่ะ
นี่แล้ว
ปากกามีแล้วไป
แม่แม่
เลขยังล่ะครับ
แม่หาแม่บ้านมันซื้อกับปากกามาเขียนไว้ยันยันยันมันเริ่มนะครับ
อุดยืมปากกาแน่
มีปากกาบ่
เราบอกเลยครับเด้อ
โต้กับซ่อมโต้กับ
โอ้พี่เพิ่นปากกา
เครื่องถ่ายเอกสาร
อ้าว
เราบอกนะครับ
เขียนใหญ่ๆเลยเด้อ
เครื่องถ่ายเอกสารมาอยู่ครับ
มาเลข
เราบอกสามตัวนะครับ
มาฟัง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
โอ้เขียนได้เลย
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ด
เราเขียนมาได้
แล้วเขียนเขียนให้เพิ่นเลยครับผม
โห ให้ไผเขียน
เออ เจ้าเขียนตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ดเจ็ดหนึ่งฝัน
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเอา
ลุงต้อย
ฝันคือเก่าติลุงต่อย
อ่า
ลุงต้อยฟันแม่น
เพิ่นมาบอกคือเก่า
ก็ผมผมหน้าผมหน้าคนที่มาบอกว่าคนคนที่มาบอกว่าเขาโรคเลขเลยเขาโรคเลขเขาจะรอคำเราหาแปดก็มาเก้าโรคกูได้ยินสองตัวนี่เราเราก็ได้ยินได้ยินเขากัน มันก็เลยมาบอกมึงบอกเมียงไปตีเด้อ
อืม
แต่โทรหาผู้ใดก็โทรหาผู้ใดก็บ่รับสายเพราะคน
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาเอาเอาดังดังหน่อยสิผมไม่ค่อยได้ยิน
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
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 แต่ว่าต้นมาเราเราศูนย์ครับ
เนาะ
เราศูนย์
น้องศูนย์
ผมเลยตีแบบเจ็ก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 โมโห
เออ
เจ็กโมโห
มันต้องตีเจ็ดศูนย์นะเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์น้ำ
เจ็กเจ็กโมโห
เจ็ดโมโห
เจ็ดโมโหเจ็ดศูนย์
เจ็ดโมโหเป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ด เจ็ดนะผมผมเคยอยู่
เออ
ผมเคยอยู่อืม
ค่ะ
ปีนั้นปีนั้นผมพันนบเจ้าผมมาหา
อ่า
ผมพันนบเจ้ามาเพิ่นมาหาเพิ่นเพิ่นมาจะมันก็ทุนไปให้บักเจ๊กเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ออกทุนจะดี
อ่า
อืม อย่าลืมไปกลับ
อืม
แม่นบ่ค่ะ
ไม่ได้ก็ไปกราบเด้อกับบนลังนะครับ เด้อบ่แม่นแต่ส่วนมากครับมันผมพันเนี่ยมันพ้นน้องน้องลังงวดนี้แหละงวดนึง
อืม อายื่นให้ลุงต้อย ลุงต้อยยื่นดูอันนี้ถูกต้องนะ ตรวจตรวจข้อสอบก่อนถูกไหม
ถูกไหมถูกไหม
แม่นแม่นแม่น
อ่า
เอ
เจ็ด
เริ่มเริ่มเริ่มไปของผันเริ่มเริ่มไปของของผันเนี่ย
โอ
อ่า
เราอาจจะไม่ทำอะไร
้เขาความฝันค่ะ
เออผมผมก่อนก่อนนอนผม
เอาอันปากกาแดงมาเขียนย้ำไม่ในมีบ่อันใหญ่ๆไหม
ก่อนก่อนก่อนนอนผม ผมอธิษฐานว่า
มันบ่เห็นเขาเขียนให้เขียนให้เพิ่นไหมเนี่ย
โอ้ยให้มันทำเนี่ยมันเต้นเด้อเขาก็เลยมามาปั๊บเรารถนางมาให้ผมรถนาง
เอามาเอามา พ่อเขียนไม้เนี่ยค่ะ มันโตหน่อยโพด
ตัวน้อยมันบ่
ย่าน FC บ่ถูกไหมค่ะ
เรา รถนางมาวัดบอกเลยเราว่ามันจะต้องพึงนอนเราหานั่นนะคันเลขมันบอกศูนย์เจ็ดมันก็ออกเจ็ดหนึ่งตัวของ
โอ้ย เขียนอยู่ได้บัดนี้ บ่แม่นมืออาชีพ
มาเราผมไปเลย
สุรินทร์ทำอะไรสุรินทร์
ตำเนี่ย
มันทำไปใส่วะเอ๊ะมันเขียนบ่งามอ่ะนี่พี่น้อง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอา
กัน
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อสอบก่อน เดี๋ยวลุงต้อยค่อยตรวจ
การ การนั่งพลการนั่งพลมากมามาบังขึ้นมันที่พันว่ากันเลขบอกกันเลขบอกเจ็ดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดโอ้คนเลขบอกศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งตัวมันมันจะไปกินหนักอะไรเป็นมา
นะ อืม อ่า
มันจะจะไปกินหนักอะไรเป็น
เขียนใส่กระดาษเขียนใส่กระดาษ
หัว เอากระดาษเขียนใส่กระดาษแล้ว
เอาบอกทั้งนี้นะลุงต้อยผมมาที่หลังเพื่อความฝันนี่
โอ้
แม่นครับผม
ก็ก็คือว่าแหละครับ
อืม
กับคนฝันเนาะ
เออ
ความฝันแต่ว่ามันจะเป็นหรือบ่แม่นบ่นะครับ
ว่าจังไหน ครับ
แต่ว่าคนมันโทรหาไปแอดวัดแอดวัดบอกว่าบอกแอดวัดเจ้าดินจะเสียงว่าจะไปเถอะเลยก็ไปนั่นกันยังไม่ถึงเลยมันก็
เออ บอกแค่
บอกแค่แปดแปดยังก็ห้าแปดกับห้าเก้าตัวเอง
แปด อ่าห้าแปดห้าเก้าว่าสั่นบอกซ้ำนั่น
อืม อืมบอก
บอกว่าเขาล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
บอกบอกเขาลอกเลขเขาแล้วเขาจะลอกเลข
เออเขาล็อกตัวนี้
รอคำนอกห้าแปดกับห้าเก้าเด้อ
อ่า
โทรหาทักกับรับสายโทรหาไปกับคนได้รับสายบางคน
อ่า
โดยโดยโดยตัวอยากอยากอยากให้จะตั้งเด็กๆด้วยนะ
อ่า
โทรหาใจก็บ่รับ
ค่ะ
โทรหา
สาย
โอ
บ่รับอีก้
ขอโทษหลาย
แล้วแล้ว
ๆ ค่ะ มาหอดเฮือนแล้วพ่อ
แล้วงวดนี้นี่จะล็อกอีกไหมครับว่าจะล็อกอีกไหมงวดนี้
บ่มีดวงตัวนี้
บ่บ่ทันรู้แล้วใกล้ใกล้ใกล้ๆมึงนะคันมันเขาจะรอเราจะมาบอกเราต้องเราต้องมาบอก ผมก็ตัวนะ
อ๋ออันนี้คือฝันแรกใช่ไหมครับ
อืมแกผันผันแต่ตรงเลย
เอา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 ตรวจตรวจตรวจข้อสอบ
แต่แต่มึงได้ก่อนเลย
ตรวจ
บอก
เออ
ข้อสอบ ตรวจข้อสอบเป็นจังไดมันถึกบ่
เออ
ไง
ถึกบ่
ก็ก็ตัดเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เด้อ
อ่า อ่า
บอกเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อ่า
อย่าลืมตัดด้วยนะคะ
ก็เจ็ดเจ็ดน้ำก็ได้
อ่า
เอาหันหันซาซานะครับป้าบ นี่แหละ
ข้อสอบนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
อืม
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ถูกต้องนะ
กับเจ็ดศูนย์
อ่า ถูกต้องนะครับลุงต้อยบอกถูกต้องแล้วข้อสอบที่เจตังนะครับ อ่า สาวภูไทยนะครับ
เขียนให้สวยงาม
นี่
โอ้ย
เลยพี่น้องเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สาวภูไทยเขียนให้สวยงาม
โทรโทรหาไปตัดไปตัดไปตัดเจ้าของเสียใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบ่มีโชคบ่โทร
เออ มารับสายเขาเตี๋ยเสียใจเนอะ
ขอโทษขอโทษ
หาแต่ตั้งหลายแต่ใจแห้ง
อ่า
นี่ขอโทษหลาย
อ่า
ๆ เด้อพ่อมาหอดมาถึงแล้ว
โทรหาเจตังก็บ่รับสายเนาะ
บ่รับสาย
เออ ที่หน้าที่หลังก็บ่ได้เด้นี่
เสียใจแห้งเดี๋ยวมารับสายอะ
บน เออบนทำนำโชคเ
นั่นโอ้
อ่า
บิ่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งคลิปใด
เสียคุณทำเขาอ่ะ
ข้ามไปใช้นี่
เบิ่งคลิปใดก็เบิ่งนะ
อ่า
เบิ่งแล้วก็โทร
ค่ะพ่อ
ครับ
โทรก็โทรโทร
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหนาสิรับเด้อพ่อเด้อหานี่บ่ทัน
ก็บ่บ่รอะไรคือออก
เอาไปพิจารณากันนะครับ
พ่อ
อ่ะ ลุงต้อยให้ต่องวดหลังจากลุงต้อยบอกว่าฝันแล้ว
ค่ะ
อืม
พี่น้องบอกแล้วพี่น้องว่า
มั่นใจบ่ครับตัวนี้
มันเตะแห้ง
รีบมาเด้อรีบพากันมาเด้อเดี๋ยวสิมันสิอัน
เอ้ย
มันเตะแห้ง
ก่อนเดี๋ยวสิหาซื้อบ่ได้
จะจะจะว่าผมให้แอดไปไป
ว่าสั้น อ่า
ฮะ
จะว่าผมเนี่ยให้แอดไป
โทรหาสามเถื่อเนาะ
ต้องหาตั้งผมต้องหาแต่มือมือแรกเลย
ตั้งแต่มือเลขออก
วันแอดไปเลยมามาหาผมเลยอันโบราณเลยปนั้นพระกบมา
เอาวางลงกันได้ครับ
บอกใครมากับบ่มา
เม็ดเดียวเลยเลยบ่
บอบอมาผู้เดียวบ่ได้เดี๋ยวผู้อื่นเขาบ่ได้นำ
ลุงต้อย
มาผู้เดียวบ่
อ้าว
ลุงต้อย
ได้
ขอเสียงดัง
เอ้ย
ๆ ตัวเลข
ขอเสียงสวรรค์นะแห้งๆเลยเสียงสวรรค์
ย่ำย่ำพ่อย่ำตัวเลขดัง
เรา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 บอกว่า เรามามือที่สองเราบอกว่าการมันเลขบอกศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่งตัวละเราบอกจังที่
ๆถ้าพอออกศูนย์เจ็ดสิเป็นเจ็ดหนึ่ง
นะเราบอกจังที่เออเราบอกจังที่เราก็ไปเลย
สามตัวได้พ่อ
แต่ผมแต่ผมมั่นใจอยู่กันมันเป็นแป้งยังไงนะครับ
ไปได้
ประประมาณประมาณไกลมือเลยครับประมาณสิบสิบสามสิบสี่
ค่ะ ให้มาใหม่
มาใหม่นะครับ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเขาเรียกเขาล็อกเลขบ่
สิ
อืม
วันนี้
มีโค้งสุดท้ายอีก
อ่า
อ่า
เขาสิมาบอกว่าล็อกเลขบ่
อ่ากันว่า
เพราะว่าเขาจะมาบอก
ดันดันดันเราบ่บอกนะแต่มันเราติด้
โอ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาอีกเพื่อเพิ่นมาอีก
เพื่อมีการเปลี่ยนแปลง
แต่พอได้มากอะ
เพื่อมาบอกเหมือนงวดที่แล้วบอก
อืมจะมีการเปลี่ยนแปลง
มาย้ำ
ล็อกเลขแล้วว่างั้น ล็อกแล้ว
ผมเป็นตาสั่ง
เอ้ย
ผู้ใดสิมาบอกอีพ่อ ผู้ใดสิมาบอก
เออ
กับคนเก่าหรอก
คนเก่า
คนเก่า
อืม
แต่ว่าคนนี้มาบ่ผิดดอกบ่ได้กลับนำ
เพิ่นมาเธอใดนี่ เขาเธอนั่นบ่ผู้นี่
ทุก ทุกครั้งทุกครั้งเลย
มาเธอใดเขาทุกครั้ง
มาแต่ทุกมาน้ำไหนจากจากน้ำ
อืม
บ่ต้องซื้อบ่บ่ต้องซื้อหลายตัวหรอก
เขาตรงคือเขาจังใดพ่อ
เราต้อง
ตรงๆเลยติ
นั้นเด็กเรามาบอกเลยผมจำได้เลย
ค่ะ
สองเจ็ดศูนย์สามศูนย์สอง
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งมาออกตรงๆเลย
ตรงๆหมดเลย
เออ ต้องไปเลยบอกว่าล่างคือล่างบอกบนคือบนอย่างนั้นเราบ้าบอก
จักงวดติดเพิ่นเคยให้พอ
โอ้ยนับไปเลย
นับบ่ถ้วน
นับไปตัว
แสดงว่าเพิ่นบ่ขี้ตัวแหละเนาะ
นี่เนี่ยปุ้นปุ้นนี่พวกปุ้นพวกปุ้นซีเมนต์ที่ผมลาดในพื้นมันมันมัน
พ่อแสดงว่าเพิ่นบ่ได้ขี้ตัวเนาะ
บอ
นอกจากว่าเขาบอกว่าล็อกแล้วจังสิเปลี่ยนจังสิบอกใหม่
เนี่ย
จ้ะ
กันแม่นกันแม่นคนเฮาโกกันเองผมเฮาโกกันเองเลยเราไปหูนะเขาก็มาบอกเฮานะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ถ้าซั่นนี่ให้แอดมินรอวันที่สิบสามบ่พ่อ
แต่ สิบสามประมาณสิบสามมาเกินสิบสาม
รอฟังอีกที่หนึ่ง
อืมเพราะว่าสิบสี่ไปสิบสี่ตรงตรงสิบสี่อ่า
เอาสิบสี่ชัวร์เนาะค่ะ
สิบสี่ยังชั่ว
เอาให้เอให้ FC รอติดตามเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าใจตั้งเขียนเบอร์โทรผมเป็นนำเด้อ
จ้า ค่ะ เดี๋ยวหนูสิเขียนเบอร์โทรพ่อไว้กับเอาเบอร์โทรให้พ่อค่ะ
โอ้ยตัวตัวโทรแต่ผมโทรหาบุญธรรมนั่นโทรโทรแล้วก็โทรโทรแล้วก็โทร
ค่ะ อ่ะพ่อย้ำตัวเลขครั้งสุดท้ายค่ะ ย้
แล้วบอกว่าถ้านั้นเลขมันบอกเจ็ดหนึ่งมันออกทุนโอ้นั้นขันมันบอกศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่งเท่าไหร่แล้ววะ
ำ ค่ะ
ทำเนี่ย
อืม
ว
เอาบ่ออกเจ็ดศูนย์ก็ออกเจ็ดหนึ่ง
อืม
อีพ่อศูนย์ต้องมีศูนย์งวดนี้ศูนย์ให้แอดมิน
โอเค
พ่อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณลุงต้อยมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเนาะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
อาสุกๆมันหวานสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า